สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับครูประยูนอีกแล้วนะคะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ เมื่อวานนี้นักเรียนก็ได้พบกับ teacher กับคุณครูหมิวแล้วนะคะ teacher เราชื่ออะไรนะ teacher โจ๊กนะคะ ก็คือพบ teacher โจ๊กทุกวันนะคะ แล้วก็วันพฤหัสก็จะมีใบงานด้วยนะคะ เฉพาะของ teacher กับครูหมิวจะมีใบงานเฉพาะวันพฤหัสบดีนะคะสำหรับครูประยูนวันนี้ก็จะมาให้ความรู้นักเรียนในหน่วยครอบครัวสุขสันต์ค่ะ ครอบครัวสุขสันต์นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนอีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนตั้งใจฟังเลยนะคะคำถามครูถามว่า พี่ชายของพ่อกับแม่ เรียกว่าอย่างไร ข้อ 1 ลุง ข้อ 2 อา ช่วยกันคิดค่ะ เฉลยค่ะ พี่ชายของพ่อกับแม่ เรียกว่า ลุงค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากทุกคนเลยนะคะ พี่ชายของพ่อกับแม่ เรียกว่าลุงนะคะคำถามต่อไปคุณครูประยูนถามว่า น้องชาย น้องสาวของพ่อ เรียกว่าอย่างไร ข้อ 1 อา ข้อ 2 น้า ช่วยกันคิดค่ะ เฉลยค่ะ น้องชาย น้องสาวของพ่อ เรียกว่า อาค่ะ เก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ ต่อไปนะคะให้นักเรียนนะคะนำหนังสือแบบเรียนสเต็มเพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ 21 ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ขึ้นมาเลยค่ะ เล่มนี้นะคะค่ะ พร้อมแล้วเปิดไปหน้าที่ 4 นะคะ เป่าลมแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองทดลองดูนะคะ ว่าเราเป่าลมเข้าไปในถุงพลาสติกตุ๊กตาลมที่เราทำไว้นะคะนักเรียนดูเลยนะคะ ให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ถ้าเราเป่าลมเข้าไปในตุ๊กตาลมของเราจะเป็นอย่างไรนะ ถ้านักเรียนเป่าไป2ครั้งลองทดลองเป่า2ครั้งเลยค่ะ ก็จะโตขึ้นมาหน่อยนึงใช่ไหมคะ ขีดเครื่องหมายถูกค่ะ ค่ะ ตามคุณครูเลยนะคะทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้านักเรียนนะคะ เป่าลมนะคะ เข้าไปในตุ๊กตาลมเรื่อยๆ จะเป็นอย่างไรคะ ค่ะ ตุ๊กตาลมของนักเรียนก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ของช่องที่2เลยค่ะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ค่ะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนะคะนำหนังสือแบบเรียนนะคะ แบบฝึกหัดสระภาษาไทยขึ้นมานะคะ วันนี้ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 31 31 มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ 31 มีเลข 3 กับเลข 1 อ่านว่า 31 ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ นักเรียนนะคะกับคุณครูนะคะ จะมาเรียนรู้สระภาษาไทย สระเอือนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ สระเอือ ชอเอือเชือ กอเอือเกือ ชอเอือเชื้อ อีกหนึ่งรอบค่ะ สระเอือ ชอเอือเชือ กอเอือเกือ ชอเอือเชื้อ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนวันที่วันศุกร์ที่ 24 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 นะคะ แล้วก็เขียนอักษรตามรอยเส้นประนะคะคำว่าชอเออเชือกอเออเกือชอเออเชื้อนะคะ ถ้าเป็นรอยเส้นประก็เขียนรอยเส้นประให้เรียบร้อย ถ้าบรรทัดไหนที่ต้องเติมสระเอือนักเรียนก็เติมสระเอือไปให้ถูกต้อง แล้วก็หัดอ่านสะกดคำนะคะ เสร็จแล้วบรรทัดสุดท้ายให้นักเรียนเขียน ชื่อเขียนนามสกุลของตนเองด้วยทุกหน้าเลยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกเตรียมความพร้อมที่จะขึ้นป .1 นะคะ เสร็จแล้วหัดสะกดคำอัดคลิปวิดีโอส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้หน่วยครอบครัวสุขสันต์นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยอะไรคะ ครอบครัวก็จะประกอบไปด้วยจำนวนสมาชิกในครอบครัว แล้วทำอย่างไรครอบครัวของเราจะได้ขึ้นชื่อว่าครอบครัวสุขสันต์คะสุขสันต์หมายความว่าอยู่กันอย่างสนุกสนานมีความสุขนะคะ ครอบครัวนักเรียนเป็นครอบครัวสุขสันต์ไหมคะ สุขสันต์ค่ะ สุขสันต์ครับ เก่งมากค่ะ ครอบครัวสุขสันต์หมายความว่า ครอบครัวที่อยู่กันอย่างมีความสุขคือ สมาชิกในครอบครัวนะคะ จะต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง อย่างเช่น คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า ก็มีหน้าที่เลี้ยงดูเด็กๆนะคะ ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็อบรมสั่งสอนลูกหลานนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็มีหน้าที่ไปทำงานนอกบ้านนะคะค่ะมีเงินเดือนมีรายได้นะคะ มาเลี้ยงดูครอบครัวนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนะคะก็อาจจะเป็นคุณยายกับคุณแม่ช่วยกันทำกับข้าวนะคะ แล้วนักเรียนล่ะในชีวิตประจำวันของนักเรียนที่อยู่ในครอบครัวสุขสันต์นักเรียนมีหน้าที่อะไรบ้าง นักเรียนก็มีหน้าที่เรียนหนังสือในคลิปออนไลน์ทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของคุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่า คุณพ่อคุณแม่ นักเรียนต้องรู้จักทำความสะอาดร่างกายของตนเอง รู้จักช่วยเหลือตนเอง รับประทานอาหารเอง เวลาเล่นของเล่นแล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยทุกครั้ง เวลาพูดจากับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ หรือบุคคลในครอบครัวนะคะ ก็ควรจะพูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพ ไม่ตะโกนไม่ส่งเสียงโวยวายนะคะ แล้วก็ช่วยเหลืองานบ้านเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะคะ นักเรียนก็จะเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ ถ้านักเรียนนะคะ เป็นเด็กที่น่ารักนะคะ ช่วยเหลืองานบ้าน เชื่อฟังคำสั่งของคุณพ่อคุณแม่ อะไรคะตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็จะมีความสุขเป็นครอบครัวที่สุขสันต์นะคะ แล้วก็ต้องรู้จักช่วยกันรักษาความสะอาดบ้านเรือนของตนเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ พรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ 2 วันเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ อยู่บ้านกับครอบครัวอย่างมีความสุข จะได้เป็นครอบครัวสุขสันต์นะคะ แล้วก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้าน ถ้าจำเป็นก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะค่ะ คุณครูนะคะ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย